นี่ครับ โลโก้ใหม่ใช้ไรก็เดิมนะครับ วารินภาพยนตร์นะครับพี่น้องอยู่บ้านปรือตำบลปรือเดี๋ยวจะพาไปดูตู้ลำโพงกับรถหนังเครื่องปั่นไฟนะครับพี่น้องถูกใจพี่น้องที่รักในเครื่องเสียงแล้วก็ภาพยนตร์หนังกลางแปลงอีสานใต้แน่นอนครับวันนี้ขอนำเสนอจอของวารินภาพยนตร์ครับบ้านปรือตำบลปรือโดยพี่วารินนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนี่ครับรถเจ้าของหน่วยนะครับพี่วารินผ้าคีริ้วห่อทองครับอยู่บ้านปรือครับพี่น้องลูกชาวนาแต่ชอบการฉายหนังมากนะครับนี่ก็เครื่องฉายหนังอยู่นี่รถไถก็มีครับ <laughs> ชอบหนังมากเลยครับพี่น้องเพราะว่าเกิดมาเห็นหนังแล้วชอบเป็นสายเลือดเลยครับโตมาทำอะไรก็เอามาทำหนังหมดเลยนะครับนี่เครื่องปั่นไฟยุคแต่ก่อนโบราณก็มีนะครับเครื่องปั่นไฟนี่อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟสำหรับหนังนะครับพี่น้องที่มาติดต่อมีพร้อมเครื่องปั่นไฟนะครับแล้วก็เครื่องฉายเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับใหญ่มากนะครับเครื่องปั่นไฟแล้วก็รถฉายรถหนังก็จะอยู่อีกข้างคอกวัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับคนรักหนังตัวจริงครับมีตังค์ไม่ได้ครับซื้อแต่อุปกรณ์หนังนะครับพี่น้องนี่ตู้ลำโพงก็ไม่เหมือนใครนะครับพี่น้องมีกิจการเลี้ยงวัวหลายสิบตัวนะครับพี่น้องกิจการเผาถ่านก็มีแน่นอนมากเลยครับ
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
นี่ตู้ลำโพงนี้ทำเองนะครับพี่น้องสูตรของพี่วารินเองนะครับทำเองแล้วก็สีสันไม่เหมือนใครครับสีสันสวยงามเลยครับสีส้มสีดำสีส้มตัดดำอันนี้ถ้าดูไปแล้วก็เหมือนหน้ากากเทวดาครับตู้ลำโพงหน้ากากเทวดาใช้ดอกดอกสิบแปดนิ้วนะครับแรงครับดอกคานี้ผมเคยซื้อไปใช้นะครับดอกตราระฆังนี่แรงเอาเรื่องนะครับพี่น้องอันนี้ทำใหม่แล้วเนาะพี่
ทำไม
อ่าอันนี้จัดใหม่ครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูข้างในนะครับพี่น้องเป็นตู้แบนพาร์ทกระแทกข้างเหมือนตู้ประดิษฐ์เจริญอย่างเงี้ยนะครับก็ดอก บี ที ก็มีครับก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เป็นดอกคานี้ครับช่วงนี้ก็เตรียมออกงานวันที่หนึ่ง สองที่บ้านละเวียตำบลโคกยางอำเภอปราสาทครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่วารินขอรีวิวซะเลยนี่พี่ดีเจคนหล่อ <laughs> นี่นะครับจำหน้าไว้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่วารินคนหล่ออันนี้ตู้ตู้เอามาซ่อมบำรุงตรวจสอบเสร็จแล้วเนาะ
ครับ
รอขึ้นรถไปฉายครับ
ขึ้นไม่ได้แล้วเต็มหมดแล้วรถ
อ๋อเรฟรถเต็ม
ทั้งหมดมันที่อยู่ข้างล่างด้วยนี่มันสี่สิบแปดดอกไงทั้งหมด
อ๋อระบบใหญ่สี่สิบแปดดอกเลยทั้งหมดครับพี่
ใช่ แปดดอก
ก็เอา
ใช้หน้าทองหกแท่นครับเบส
หน้าทองหกแท่นรถหนังก็รถหกล้อใหญ่ยาวครับพี่น้องก็เต็มแล้ว
มัน มันมันบรรทุกไม่ได้ต้องหาอีกคันหนึ่ง
ต้องไปรถหกล้อสองคันแล้วครับพี่น้องจริงแล้วต้องซื้อสิบสิบสิบสองล้อแล้วเนาะเยอะจัด
โอ้ยถ้ามีเงินนะผมซื้อแล้ว
ครับเดี๋ยวค่อยขายวัวได้ก่อนนะค่อยซื้อรถหนังก็สวยนะครับพี่น้องรถของวารินนะครับ เป็นรถหกล้อใหญ่ยาวครับ วันนี้ที่แคบครับพี่น้อง เพราะมีฟางให้วัวด้วยครับ <laughs> คือลูกชาวนารักในหนังก็ทำเต็มที่แล้วครับพี่น้อง
ทำนาจริงๆเลยแหละ
มีตังค์ไม่ได้เลยครับ มีตังค์ซื้อแต่ลำโพงกับหนัง อันนี้แท่นไม้ยังตัดเองนะครับพี่น้องนะ
ที่ซอยตัดตัดไม้ตู้
เห็น เห็นคุณค่าของอ่าหนังมากนะครับ
ครับ
โดยพี่วารินอนุรักษ์ไว้ ให้ลูกหลานได้ชมนะครับ
โอ้ยขนาดเมียบอกว่า ให้ยุบกิจการไปเถอะ บอกว่า
<laughs> ไม่ได้
ผมก็ไม่ได้
เลิกเมียดีกว่ายุบกิจการใช่ไหม
ใช่ยุบทำไมอ่ะคนมันอุตส่าห์ทำมาถึงขนาดนี้แล้ว
<laughs> เออ ครับ
เออฝันมาตั้งแต่เด็กๆว่า
เนี่ย
ขอให้มีสักได้แค่แค่จอ แรกๆนะได้คิดว่าได้แค่จอหกเมตรก็ยังดีนะ
ครับ ครับแต่ตอนนี้ปาไปเกือบยี่สิบเมตรแล้วครับพี่น้อง
<laughs> สิบแปดเมตรอ่ะ
สิบแปดเมตรแล้ว
แล้วก็ตู้เบสสี่สิบแปดดอกอีกอ่ะคิดดูดิโอ้
คิดดู
ทำไปทำมามันมันไม่ไม่ใช่น้อยอะ
<laughs> มัน ครับ นี่
ทีแรกก็คิดว่าจะออกแค่หกหกล้อธรรมดาใช่ไหม
ครับ
ถ้าออกหกล้อธรรมดาใส่ไม่หมดหรอก
ใส่ไม่หมดต้องหกล้อใหญ่ยาวเนี่ยครับพี่น้อง
ขนาดตัวนี้เลยยังใส่ไม่หมดเลย
ครับ ใหญ่ยาวจริงๆเลย แล้วก็ระบบนี่เป็นระบบมาตรฐานนะครับ เครื่องฉายก็เครื่องฉาย เอฟสันใหญ่ ใหญ่มากครับ พี่น้อง พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆที่อยากจะจ้างหนังกลางแปลงสักจอที่ใช้ระบบได้ทั้งระบบไฟระบบเครื่องปั่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วารินภาพยนตร์นะครับ
นี่ครับตัวนี้ทำเสร็จยังไม่มีดอกใส่เลย
อ๋อ
ยังหาเงินซื้อดอกใส่ไม่ได้
<laughs> ใส่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวฉายรับจ้างก็มาได้ก็ซื้อเพิ่มใส่
ขโมยเออขโมยเงินเมียไปซื้อ
<laughs> ฉายา
ต้องแอบต้องแอบ
ต้องแอบเมียไปซื้อของนี่ครับพี่น้อง
ใช่ ต้องแอบ
ส่วนมากเป็นช่างเองด้วยก็ประหยัดนะครับ ในการทำของ วารินภาพยนตร์ครับ บ้านปรือตำบลปรืออำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่วยน้องใหม่ได้เป็นที่รู้จักด้วยนะครับ ขอบคุณครับ